สวัสดีครับ ตอนนี้ช่วงบ่ายนะครับ พอดีเดินผ่านต้นนี้นะครับ ผักหนามใบด่างนะครับ สวยดีนะครับ ก็เห็นมันเป็นช่วงที่ดอกเขาออกเป็นเกลียวนะครับ สีม่วงๆนะครับเนี่ยนะครับ สวย ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดู คือมันได้เห็นหลายสเต็ปนะครับ คือเนี่ยใบอ่อนนะครับเนี่ยใบอ่อนเขานะฮะ ยังไม่กัดสีแต่อวบสูง สูงใบเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ สายพันธุ์นี้ใหญ่มาก ไหลมีเยอะนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจมันไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ ก็ไหลออกช้าหน่อยครับ น่าจะเขามาเลี้ยงตัวต้นเขาเยอะ อันนี้น่าจะติดเมล็ดแล้วนะครับเนี่ย แต่ถือฝักอีกนานเลยนะครับ น่าจะมีเป็นปีนะครับ กว่าเขาจะใหญ่ ก็เห็นดอกมันเป็นเกลียวสวยดีนะครับ เอามาถ่ายให้เพื่อนๆดู ผักหนามใบด่างนะครับ ตัวนี้สเตียแน่นๆเลย ด่างเหลืองสเตียนะครับ เอาไปดูยามบ่ายนะครับ โอเค สวัสดีครับ กับผักหนามนะครับ ช่วงบ่ายๆ สวยมากครับ หนามเยอะ แต่สวยเก๋ดีนะครับเนี่ยผมชอบ ลมฝนตกทุกวันนะสแลนเปิดมาละ เดี๋ยวต้องหาปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับทำเกษตร ก็จะหาพวกหมากพวกอะไรมาปลูกไว้ เวลามันโตขึ้นจะใช้แทนสแลนนะครับ แดดออกนะครับเนี่ยมันก็จะโดนแดดบ้าง ไม้จะแข็งแรงนะครับ ครับกับผักหนามด่างครับสวัสดีครับ